สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่เดิมเลยเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ วันนี้แอนมีรถหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นรถสายประหยัดนะคะแล้วเป็นแบรนด์ยอดนิยมของ ใครๆหลายคนเลยก็ว่าได้นะคะ และเป็นแบรนด์ที่ขายดีอันดับหนึ่งของเพชรยนต์ด้วยนะคะ กับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ค่ะ ได้สีแดงสวยๆแบบรอบคันเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมรักษามาดีมากๆเลยพี่จ๋านะคะ ด้านนอกสวยขนาดนี้แล้ว ด้านในสวยยิ่งกว่านี้อีกค่ะนะคะคันนี้นะได้เป็นสีแดงเดิม รอบคันเลยมาพร้อมล้อกระทะขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกเลยพี่จ๋าคันนี้ได้ยางมิชลิน ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ นี่เจ้าของเดิมจัดมาให้เต็มเลย ล้อกระทะไม่ต้องกังวลเราดูแลจัดการขัดให้นะพี่จ๋านะคะ โอ้โหนะคะ ชอบตรงยางนี่แหละพี่ๆนะคะ เพราะว่าหน้าฝนด้วยเรื่องยางนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ คันนี้ได้สีแดงนะ เดี๋ยวมาดูไฟด้านหน้ากัน คันนี้ไฟด้านหน้าได้เป็นฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยแล้ว กระจังด้านหน้าตัดกับสีโครเมียมนะคะ สีดำตัดกับสีโครเมียมสวยครบรอบคันเลยค่ะเนี่ยคันนี้ใครชอบถูกใจเนี่ยราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ ไม่มีแวตด้วยพี่จ๋านะคะ ใครที่ต้องการซื้อสดมาจัดไปได้เลยนะคะ สวยแบบรอบคันเลยด้านข้างนี่ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะหูกระจกมองข้างนะ สวยครบกุญแจนี่ อ่ะดูด้านในพี่ดูได้เลย เบาะหนังนะคะ เดินได้ด้วยตะเข็บสีแดง สวยๆเลยค่ะสะอาดสะอ้าน รถเพิ่งเข้านะคะ นี่เอามาให้ดูเลย นะน็อตต่างๆ สวยครบ ไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ค่ะ แต่ว่าสภาพรถเนี่ยคือสวยงามมากๆเลยนะคะ รถไม่มีรอยงัดแงะขันไขใดๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนเรารับประกันให้เลยนะคะ นี่ แผ่นเพจนะคะ ตรงรุ่นตรงปีนะคะ สวยครบแบบตรงปกเลยพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกัน โอ้โห เบาะตึงๆเลยพี่ๆ ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลย ใครหารถนะคะ ที่อยากแบบไม่ต้องผ่อนนะ สามารถมาจัดคันนี้ซื้อสดได้เลยค่ะ ไม่มีบวกแวตใดๆนะคะ ราคานี้ จบเลยคุณพี่จ๋า สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะนี่ มีล็อกเด็กต่างๆนะ รถปี สองพันสิบสี่ ก็จริงค่ะ แต่อุปกรณ์ในรถทุกอย่างนี่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมมีตกแต่งนะ ตัวหมีมาให้ด้วยน่ารักมากเลยนะ แล้วก็ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ตกแต่งมาให้ด้วย ด้านท้ายค่ะ ไฟไม่มีเหลืองไม่มีคราบแตกลายเลยนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้เรียบร้อยเลย สองจุดนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน อ่า โอ้โห คันนี้สภาพถือว่าพร้อมมากๆเลยนะคะ ด้านท้ายดูได้เลย ไม่มีชนแน่นอนค่ะคันนี้ไฟเดิมแท้ โรงงานเลยพี่พี่จ๋า ดูได้เลยถาดด้านท้ายเจ้าของเดิมก็มีมาให้นะคะสวยครบลงตัวเป๊ะ นี่ ล้ออะไหล่นะคะกุญแจประแจต่างๆนะคะแม่แรงต่างๆอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ ไฟด้านท้ายมีส่องสว่างมาให้ด้วยสวยครบรอบคันเลย เหลี่ยมสันคมด้านข้างนะคะไม่มีรอยบุบลักยิ้มใดๆค่ะ สวยครบลงตัวเป๊ะสีสวยมากๆเลยใครชอบสีนี้ถูกโฉลกกับสีนี้มาจัดได้เลยนะคะพี่จ๋า กระจกก็โตโยต้า ทุกบานเลยนะคะ สวยมากเลยคันนี้พี่ๆในราคาดีงามมาก สองแสน สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ สวยเลยพี่ๆดู โอ้ ใครชอบถูกใจนะคะรีบจัดได้เลยจ้ะ ด้านมือจับก็เป็นสีโครเมียมด้วยนี่ด้านข้างนะคะมีกระจกให้ดูมุมอับด้วยนะแล้วก็คิ้วกันศาสตร์พี่ๆดูมีครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ด้านข้างก็สวยลงตัวเป๊ะ ทุกจุดนะคะ นี่ล็อกประตูล็อกกระจกนะคะเลื่อนประตูกระจกก็ได้หมดด้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวให้ดู อ่าขอดึงกุญแจออกนิดนึง นี่นะคะ สวยครบเลยตรงนี้ก็เป็นหูกระจกมองข้างนะคะปรับซ้ายขวาได้เลยนะจ๊ะ อ่า พวงมาลัย power airbag สองใบนะคะคันนี้นะเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติค่ะ สวยเลย เบาะหนังตึงเปี้ยนะคะเกียร์ออโต้สำหรับคันนี้ นะคะแอร์ได้เป็นแอร์แบบอนาล็อกอยู่นะ นะหมุนปรับแรงลมได้เลยมาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูนิดหนึ่งนะจ๊ะว่าเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลจริงไหม เสียงยังนิ่มๆเลยนะคะ อ่าเสียงยังนิ่มๆอยู่เลย หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถเทิร์นนะลูกค้าจ๋าไม่ต้องกลัวกังวลเรื่องกอไมล์ใดๆเลยนะคะเรามีรับประกันให้นะหน้าจอไม่มีโชว์ใดๆเลยค่ะนอกจากเบรกมือแล้วก็ประตูที่เปิดอยู่เท่านั้นเองนะคะถือว่าใช้งานได้ทุกจุดเลยค่ะเครื่องเสียงนี่ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะใช้งานได้ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยสำหรับคันนี้เนี่ยด้านล่างนี่ ชาร์จแบตแบบที่เสียบบุหรี่นะคะแบบนี้นะ เกียร์ออโต้นะคะแล้วก็เบรกมือนี่เจ้าของเดิมตกแต่งมาให้ด้วยด้านข้างมีวางแก้วมาให้เล็กน้อยค่ะ ส่วนเบาะด้านข้างเนี่ยตึงเปียะเลยพี่จ๋านะสวยรอบคันนะคอนโซลสะอาดสะอ้านพร้อมใช้ใครชอบถูกใจมาจัดได้เลยค่ะราคาแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วใครที่หารถใช้งานนะคะสายประหยัดเนี่ยมาจัดคันนี้ไปได้เลยค่ะราคาดีงามมากนะคะ อ่ารอบคันเนี่ย ดิฉันชอบตรงยางสุดๆไปเลยมิชลินด้วยเนี่ยคู่นี้คือต้องบอกเลยว่า โอ้ มีหลักหมื่นนะลูกค้าจ๋านะคะสำหรับยางชุดนี้นะคะอ่ะใครชอบถูกใจนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบสี่จุดสองพันสิบห้า ค่ะราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลเท่านั้นใครชอบนะคะรีบติดต่อเซลแอนมาได้เลย ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า นะคะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่จ๋าจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่แล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆนะคะสำหรับวันนี้แอนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ